ผมสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราพามาเบิ่งลงสีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อัปเดตคิวงานนะครับ เครื่องนี้เขาจะไปอ่างทองนะครับ เป็นรุ่น พี ที สองศูนย์สอง Super Jumbo นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเขาจะไป ศรีสะเกษนะครับศรีสะเกษ ครับตามมาครับตามมา ตามมานะครับ ส่วนตัวทีมงานของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ในเป็นรุ่น พี ที สองศูนย์สอง Jumbo นะครับ เป็นรุ่นที่ขายดีของทางเฮานะครับกำลังจัดโปรในตอนนี้นะครับ เดี๋ยวพาเบิ่งตัวกำลังเฮ็ดนะครับ ตามมาครับ ตัวนี้ก็เป็นรุ่น พี ที สองศูนย์สอง Jumbo นะครับ ขนาดหิน สิบจุดห้าคูณยี่สิบสี่ นิ้ว สอง ลูกกับพิเศษตัวนี้มอเตอร์เขาสองตัวนะครับ ตัวแรกจะอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นมอเตอร์สิบแรงนะครับดูหันนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัวตึงย้อนสายพานนะครับ มันจะเห็นเห็นเบากว่าเก่านะครับ ตัวที่เขาปรับขึ้นมาใหม่นะครับ เนี่ยตอนฟรีมอเตอร์นะครับเขาก็อยู่ถอยหลังไปนะครับ สตาร์ทเครื่องเสร็จก็ค่อยๆดึงขึ้นมานะครับ ก็ล็อกอยู่ติ่งเลยพี่น้องนะครับนี่คือมอเตอร์ตัวแรกนะครับ นำมาครับหกแง่ครับ ส่วนมอเตอร์สองแรกครับเพิ่มกันมากก็ว่างอยู่ด้านล่างนะครับ อยู่ด้านล่าง แผนกล้องไปเลยครับ ตัวนี้สีลากชุดทำความสะอาดขอบเปลือกนะครับก็คือชุดนี้นะครับ ตัวนี้เป็นคิวงานของจังหวัดอุดรธานีนะครับ เป็นรุ่น พี ที สองศูนย์สอง นะครับรุ่น พี ที สองศูนย์สอง Jumbo นะครับ ตัวขายดีสุดของเขาก็คือส่วนมากเขาก็มีแต่รุ่นจัมโบ้นะครับ ที่ลูกค้าให้การตอบรับเป็นอย่างดีนะครับ สามารถโทรเข้ามาสอบถามกันเมืองได้นะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง แปด สอง เก้า ห้า ห้า นะครับร้านเราตั้งอยู่ที่ หนึ่งหกสอง หมู่ หก นะครับ บ้านกุศเทียนตำบลสางมิงอำเภอนกท่าจังหวัดยโสธรสามารถโทรหรือเข้ามา เบิ่ง เบิ่งงานได้นะครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ